วันนี้เราได้ทำการสั่งหมูปลาร้านะคะมาทั้งหมด 5 ร้านค่ะคุณผู้ชมค่ะและไม่เคยกินสักร้านเลย วันนี้จะเป็นการรีวิวตามจริงไม่มีสปอนเซอร์ อยากกินก็สั่ง ปลาร้าดี กลิ่นเครื่องเทศในปลาร้าดีมาก แล้วก็จะมีหมูเนี้ย สนใจ รักเลย นี่คือรักแรก สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับดิฉันอีกแล้วลันลันซิลินค่ะ หรือว่าสมถุยและนี่คือรายการสรรหากินค่ะคุณผู้ชม วันนี้ค่อนข้างจะคลึกคลื้นเป็นพิเศษเลยนะคะเพราะว่าวันนี้เนี่ยอาหารที่เรานำมารีวิวค่อนข้างจะเป็นที่ถูกอกถูกใจทีมงานเรา ซึ่งกล่าวก่อนว่าวันนี้เราอยากกินหมูปลาร้ามาก ร่างกายต้องการปลาร้าและแน่นอนว่าพอเราเปิดแอป Delivery ขึ้นมาเนี่ยร้านหมูปลาร้าขึ้นมาเต็มไปหมด เราไม่รู้เลยว่าจะเอาร้านไหน อย่างที่บอกไปอยากกินอะไรต้องได้กิน แต่ในเมื่อเราไม่รู้เราเลยสั่งทั้งหมด วันนี้เราได้ทำการสั่งหมูปลาร้านะคะมาทั้งหมด 5 ร้านค่ะคุณผู้ชมค่ะและ ไม่เคยกินสักร้านเลย วันนี้จะเป็นการรีวิวตามจริงไม่มีสปอนเซอร์ อยากกินก็สั่ง เราจะมาดูกันว่านะคะหมูปลาร้าแต่ละร้านเนี่ยจะแตกต่างหรือเหมือนกันยังไง ใครรสชาติยังไง วันนี้จะรีวิวตามจริง ๆ ไม่รอช้าเพราะหิวแล้วไปเราไปร้านแรกกันเลยดีกว่าค่ะ เจนแจนและนี่คือร้านแรกของเราคุณผู้ชมค่ะหน้าตาก็ค่อนข้างจะ น่ากินแล้วเราหิวอะ ร้านแรกนะคะคือร้านอเล็กซ์นะคะซึ่งร้านนี้เนี่ยอยู่แถวแยกคอกวัว ราคาชุดนี้คือ 189 บาท ก็จะมีในส่วนของนี่หมูปลาร้าเป็นไม้ๆประมาณ 10 ไม้ แล้วก็มีไส้อั่วให้มา 1ข้าวเหนียวให้มา 2 แล้วก็ ผักแซมๆแล้วก็พริกที่ยัง <laughs> และในส่วนของปลาร้าคุณผู้ชมขา ปลาร้าจะเป็นอย่างนี้ แล้วก็จะมีน้ำพริกแจ่วมาให้ด้วย แจ่วจะมีมะขามเปียกน้ำลายไหล อ่ะ เดี๋ยวลอง texture ของหมูก่อน หมู ค่อนข้างจะจุยส์มากเลยคุณผู้ชมค่ะดู นี่ หมูค่อนข้างจะ ก็หมูอ่ะ เดี๋ยวเราลองเอาหมู ไปกับปลาร้าก่อน เพราะเราสั่งหมูปลาร้ามาใช่ไหม ปลาร้าดี กลิ่นเครื่องเทศในปลาร้าดีมาก แล้วก็ อุ้ย อุ้ย เผ็ดเลย รสชาติเผ็ดนะคะ เดี๋ยวขอลอง น้ำจิ้มแจ่วที่เขาให้มาด้วยนิดนึง เพราะว่าส่วนใหญ่แจ่วแต่ละร้านจะติดหวาน ร้านนี้นั่นก็ ติดหวานนะ <laughs> เราว่ามันหมูอะแต่รสชาติหมักไม่ได้ เหมือนจะแอบมีพริกไทยนะแต่ว่า พอกินแล้วจะไม่จัดมาก หมูเหมือนกันหมดเลย ไม่มีมันสำหรับใครที่ไม่ชอบกินมัน เจ้านี้เนี่ย ดี ปลาร้าเผ็ดได้ที่ มาอันเดียวสงสัย special หรือเปล่า ไส้อั่ว กลิ่นเครื่องเทศไม่ค่อยแรงค่ะหมูร้านนี้เนี่ย เจ๋งตรงที่ เหมาะสำหรับคนที่ไม่ชอบกินมันเพราะว่ามีหลายคนที่เป็นคนกินหมูแล้วไม่ชอบมันแต่เราชอบไง ด้วยความที่เขาทำเป็นเซตหมูปลาร้า ร้านอเล็กเนี่ย คิดถึงข้อนี้แน่เลยเพราะว่า พอเรากินกับข้าวเหนียวแล้วกินกับหมู กลิ่นปลาร้ามันก็เลยกระโดดขึ้นมามันเลยชนะ ถือว่าดีค่ะ แล้วก็ ฝากร้านอเล็กนิดนึง ถ้าทางร้านปลูกไม่ทันเรายินดีปลูกให้นะคะโอเคไปร้านต่อไปกันดีกว่าค่ะ มาสู่ร้านต่อไปคุณผู้ชมค่ะนี่คือร้านหมูต่ำหมูปลาร้าคุณผู้ชมอยู่แถวราชดำเนินนะคะซึ่งร้านนี้เนี่ย เขาให้มาเป็นเซตแบบนี้เซตนี้ราคา139 บาทก็จะมีหมูประมาณ5ไม้มีข้าวเหนียว1ห่อนะคะแต่เขาทำข้าวเหนียวมาน่ารักมาก แล้วก็มีผักมีแตงมีเนี่ยมีแค่2อย่างกับกะหล่ำแล้วก็มีปลาร้า สีปลาร้าด้วยความที่เป็นคนอีสานสีแบบนี้คือถูกต้องแต่รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาลองกันแต่สิ่งที่แรกที่เราสังเกตเห็นหมูเขาจะเป็นหมูที่แบบ หมูเอยหมูใจไหม หมูก็จะมีอย่างนี้ซึ่งชอบนะหมูที่มีไขมันแทรกแบบนี้อ่ะ อันนี้เป็น อันนี้เป็นหมู หมูที่เหมือนแบบแดดเดียวที่มาแบบไม่หมักอ่ะอันนี้จะไม่ใส่เครื่องเหมือนเมื่อกี้จะมีแอบมีพริกไทย แต่ความจุยซี่ของนี่ เขามีหมูที่มีมันซึ่งแบบนี้เราชอบมาก ดีความปลาร้าปลาเอยปลาใจ เดี๋ยวดู โอ้ ใครชอบเค็มมาก เค็ม แต่ว่าเป็น feel เหมือนน้ำปลาร้าแต่ว่าประเทศไทยไม่มีรสชาติเค็มนะคะประเทศไทยคือกินกับข้าวจะพอดีโอเค <laughs> เขาบอกว่ากินกับข้าวอาจจะพอดีก็ได้เค็มนะเมื่อกี้กินกับผักแล้วเค็ม เดี๋ยวเราจะลองกินกับข้าวดู ปลาร้าเหมือนปลาร้าที่อยู่ใน ร้านส้มตำอ่ะ เค็ม ร้านนี้เหมาะกับคนชอบกินเค็มค่ะ แต่ถามว่า อร่อยไหมก็ไม่แย่ค่ะ แล้วเซตเนี้ย139 บาท ถือว่าแพงไหมอ่ะ
ก็แพงนะได้หมูไม้เดียวเองเออ
เนาะ 5 ไม้แต่เดี๋ยวนี้หมูแพงอะ
เออ
แต่ว่า ถ้าใครกินปลาร้ามันก็จะเป็นเค็มอยู่แล้วนะปลาร้าเนาะมันของหมัก ก็ลองดู
ก็กินจ้ำๆอย่ากินคุย
รู้สึกถูกสุดใช่ไหมวันนี้ ใครชอบกินปลาร้าแบบโหน่งๆเค็มๆร้านหมูต่ำตอบโจทย์นะคะไปเดี๋ยวไปลองร้านต่อไปกันดีกว่าค่ะ และนี่คือร้านที่แพคเกจจิ้งมาแบบนี้เลยคุณผู้ชมค่ะร้านติดลมหมูปลาร้านี่จะอยู่แถวสีลมรู้สึกจะเป็นร้านดังด้วยแพ็กเกจดีมากเปิดออกมาก็เป็นเจนๆคุณผู้ชมเลิศมากดู เขาทำสวยอ่ะในนี้ก็จะมีหมูแต่ว่าหมูไม่ได้มีแบบเดียวนะร้านอื่นจะมีหมูแบบเดียวแต่อันนี้คือมีหมูแบบนี้เขาเรียกว่าหมูแหละแต่ไม่รู้แต่ว่าเนี่ยมีมันแยกมาแบบนี้ด้วย แล้วก็ เฮ้ยมีหมูแบบนี้ด้วย แสดงว่าจะมีหมู3แบบคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มีไข่เค็มมั้งไข่ต้มแล้วก็มีน้ำจิ้ม3แต่ร้านนี้ห่วงแตงกวานะ ร้านนี้จะห่วงแตงกวาหน่อยอ่ะดูดิผักให้มาแค่นี้คือผักแพงข้าวเหนียวเซตนี้ราคา 275 บาท
75ค่ะ
โหแพงอยู่นะ แต่เดี๋ยว เรามา โอ้นี่ปลาร้า อันนี้ น่าจะเป็นน้ำจิ้มแจ่วค่ะ ส่วนอันนี้อ่ะ กลิ่นไม่คุ้นเลยอ่ะเดี๋ยวเราเอาหมูอันนี้ของเขาก่อน มันมีน้ำจิ้มแปลกๆเข้ามาน่าจะเป็นมะขามเปียกปะ เดี๋ยวลอง อ่ะ พริกเผา น้ำจิ้มพริกเผาคุณผู้ชม จะออกหวานๆ
มิติใหม่เวอร์
ส่วนหมูเขา เอ๊ะมันหวานหมูหวานพริกเผาอะ เดี๋ยวไม่ เดี๋ยวลองกินหมูแบบมันมีหมู3แบบนะอันนี้อันแบบที่1ก่อน อันนี้จะเป็นแห้งๆเหมือนหมูฉีกอะเหมือนเอาหมูแดดเดียวมาฉีกออกฉีกออก ส่วนนี่ จะแอบมีมันแทรก เบาๆเหนียวหน่อยนะ แต่ว่า จะมีหลายคนที่ชอบหมูแดดเดียว texture แบบเนี้ย แต่เหมือนไม่ค่อยหมักอะค่ะอุ๊ยไม่แอบอมหวานนิดหน่อย เหมือนหมักอะไรหวานๆใส่หมู ติดหวานไปปลายลิ้นนะคะหรือหวานมันของมันก็ไม่รู้อะแล้วก็จะมีหมูเนี้ย เหมือนกัน รักเลยนี่คือรักแรก
เลิฟเลย
หมูที่มีแต่มัน เอาไปกับนี้เอากินหมูเดี๋ยวก่อน ทีหลังสั่งแต่อันนี้นะ <laughs> เดี๋ยวลองรีวิวปลาร้ากันหน่อยเพราะเราสั่งหมูปลาร้ามา ร้านนี้ก็มี จริงๆมาให้แบบนี้นะคะนี่ ร้านนี้จะนัวกว่า2ร้านร้านแรกเผ็ดกระโดดไป ร้านนี้จะอยู่ตรงกลาง กลิ่นปลาร้าไม่แรงมากคุณผู้ชมแล้วก็เหมือนใส่เครื่องไม่ค่อยเยอะ น้ำจะเยอะแต่ว่ากินง่าย มันเหมาะกับการกินจิ้มจิ้มมันเหมือนดิปอะ เขาอาจจะตั้งใจทำมาเป็น รูปแบบซอสแบบนี้ก็ได้ ไปด้วยกันดี ส่วนของน้ำจิ้มแจ่วนั้น ใช่รสชาติก็จาง <coughs> ปลาร้าอร่อยสุด เป็นเจ้าแรกที่มีน้ำจิ้มพริกเผามาให้ แล้วพอไปกับหมูน้องจะอมมันหวานอมพริกเผาหอม หอมแปลกๆอร่อยนะ ฟีลเหมือนเรากินอะไรไม่รู้ที่เป็นพริกเผาพริกเผาอะเก๋ค่ะฉะนั้นแล้ว ลองดูแต่ว่าราคาก็ แต่ก็ได้กินได้ประมาณ3คนเนาะแต่ต้องมีข้าวเหนียวเพิ่มได้เยอะนะ275เนี่ยชอบตรงไหนชอบตรงที่มี texture หมู3แบบแล้วมีไข่ต้มมาให้ด้วยน้ำจิ้มให้เลือกคนนี้กินปลาร้าคนนี้ไม่กินปลาร้าคนนี้พริกเผา ก็เป็นแบบ ปาร์ตี้เซ็ตที่น่าสนใจนะคะ นี่คือร้านฮีโร่หมูปลาร้าคุณผู้ชมค่ะซึ่ง ความ Amazing แรกคือที่เรารู้ราคามาคุณผู้ชมเห็นไหม ภาพที่อยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมข้าวเหนียวอย่างนี้ผักแบบนี้หมูประมาณ10ไม้น้ำจิ้มเจิ้ม189 บาท คุณขา กิน3คนอิ่ม คือเยอะมาก แล้ว เห็นไหม ถ้าเมื่อกี้อะร้านแรกเป็นพริกนี่คือพริก <laughs> นี่คือพริกจริงๆนะคุณผู้ชมค่ะแล้วแบบ ปลาร้าเดี๋ยวลองก่อนเอาหมูเขา ถึงจะมาแบบจูเนียร์แต่มาชิ้นใหญ่อยู่นะอุ๊ย อุ๊ย เหมือนจะจุยๆเลยอ่ะนี่คือหมูของเขานะคะ นุ่มกว่าทุกร้านที่กินมา แต่ว่า รสชาติแบบเหมือนไม่ได้หมักอ่ะเหมือนแบบหรือเขาหมักแล้วกูไม่รู้เรื่องวะ
ลิ้นชาเหรอ
อร่อยนะ ลองกินหมูเปล่าๆแล้ว เนี่ย เป็นคนทำฟันมาใช่ไหมแล้วมันนิ่ม ไม่ต้องกลัววีเนียร์แตกเลยอ่ะ ก็จะมี จะมีไม้ที่นี่ แอบมีไม้ที่มีมันนะครับคุณผู้ชมขา มันจะมีมันแทรก มีปลาร้ามา แบบนี้ สักคำไหมคะฉุยป้อน นี่ กลิ่นปลาร้าหอมมาก เครื่องทงเครื่องเทศเขาดีมั้ง รสชาติไม่ได้จัดมากนะครับแต่กลิ่นดีหอมในปาก อร่อย ร้านนี้อร่อย แล้วยิ่งเขามี เครื่องเคียงไม่หวงแบบเนี้ย อ่ะเขามีน้ำจิ้มแจ่วขอชิมแจ่วเขาหน่อย นี่ดูน้ำจิ้มแจ่วเขาเหมือนจะเป็น มะขามเปียก หอมๆ คนไม่กินปลาร้าน่าจะจอย แล้วเขามีหมูที่มีมัน สำหรับเราคือถูกต้อง กับปลาร้าหอมๆ ไปไม่ต้องถ่ายต่อแล้วกินดีกว่า เฮ้ยร้านนี้ดี หอมมากคุณแล้วก็ ข้าวเหนียวเยอะ ผักเยอะกินที่ร้านบุฟเฟ่ด้วย โอ้ย ขอให้ขายดีๆ เดี๋ยวมีโอกาสไปกินที่ร้านร้อนๆดีกว่าน่าจะอร่อย
อืมก็คือไปแอลพวกฝรั่งแถวนั้นด้วยได้
มีฝรั่งด้วย
ใช่พาฝรั่งไปกิน
ดี คอนเทนต์ต่อไปกินปลาร้ายังไงให้ได้พูดนะคะ <laughs> โอเค ให้มาก189 บาทดูหมูเยอะมากปลาร้าหอมแจ่วดีผักบุฟเฟ่ ข้าวเหนียวเยอะ เลิศ มาสู่ร้านนี้นะคะคุณผู้ชมขา หมูของร้านออนชอนซึ่งไม่มีข้าวเหนียวแถมมานะคุณผู้ชมถ้าสมมติว่าจะสั่งก็ต้องสั่งเพิ่ม แต่หน้าตาหมูเขาจะเป็นหมูยาวๆแบบนี้ นะคะแล้วก็มี หมูที่เป็นมันด้วยมีมันแทรกมีแล้วแจ่วจะมี2แบบนี่มีแจ่วปลาร้าก็มีแจ่ว ที่เป็นแจ่วแบบแจ่วๆอะ <laughs> เดี๋ยวลองกินหมูเขาก่อนหมูเขาจะเป็นแบบ เป็นหมูแดดเดียว ที่แบบ ครึ่งแดดละกันยังไม่ <laughs> ถึงแดดดึกอ่ะเหมือนรีบขาย อันนี้อมหวาน ใครได้กินหวานชอบร้านนี้ชัวร์เลย กินกับข้าวเหนียวน่าจะดีเพราะหมูมันหวานมาก แต่ร้านนี้หมูไม่จิ้มก็อร่อยอ่ะเพราะมันอมหวาน เขาน่าจะหมักออกไปทางหวาน กินเหมือนซอสแม็กกี้อ่ะ ทีมงานนิ่งมากเขามองน่ากินนะคะ
หอมปลาร้า
หมูที่หวานเมื่อ จิ้มลงไปในปลาร้าแล้วนั้น ทำไมรสชาติปลาร้าแปลกๆแบบนะ รสชาติไม่เหมือนร้านอื่นค่ะ เห็นที่ทีมงานบอกว่า ปลาร้าต้องใส่สมุนไพรอยู่แล้วเปล่า เดี๋ยวนะ
เขาอาจเพิ่มก็ได้
มีกลิ่นของอะไรไม่รู้แปลกๆออกมาอันหนึ่ง ตอบไม่ได้อะแต่คุ้นกลิ่นมาก ส่วนผสมที่เป็นรสแป่งๆออกมาอยู่อันหนึ่งถามว่าอร่อยไหมกินได้นะ แต่แค่ไม่คุ้นเพราะว่าเรากินก่อนหน้านี้มาไม่มีกลิ่นนี้ รสชาติปลาร้าจะอยู่กลางๆแต่จะมีกลิ่นของตัวหนึ่งที่เราไม่คุ้นเลย ไม่ใช่อยู่ในปลาร้าแต่เจ้าอื่นไม่มีเจ้านี้มี ลองกินดู นะคะแล้วก็แจ่วที่เขาให้มาเขาไม่มีข้าวเหนียวให้เนาะ ก็ผักเขานี่แหละอะ แจ่วมะขามเหมือนกันอมหวานๆ หมูที่หวานกับแจ่วที่หวาน ใครชอบกินหวานร้านนี้เลย ออนชอนติดหวาน <laughs> แน่ๆเลยค่ะ แล้วก็เลยไม่แถมข้าวเหนียวมาให้ แต่ถ้ากินมื้อเดียวกับข้าวเหนียวน่าจะอร่อย เพราะหมูเขาหวานมากใครที่ชอบหวานค่ะออนชอน แถวสาทรใช่ไหม229หุงข้าวไว้รอ ปลาร้า ไม่รู้หรอกไม่จอยปลาร้าเขาอะมันเป็นกลิ่นแปลกๆยังไงไม่รู้อะ แต่ก็มันก็เป็นปลาร้าแหละแต่เขาบอกว่าเป็นปลาร้าสมุนไพรแล้วมีสักตัวหนึ่งที่ เขาก็จะทำให้เป็นเอกลักษณ์แล้วก็โดดเด่นของเขาแหละแต่เราว่ามันแปลก แต่ก็รสชาติไม่แย่ค่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะ <laughs> วันนี้เนี่ยเราได้ทำการทดลองชิมหมูปลาร้าไป5ร้านแล้ววันนี้เราก็ มันต้องเลือก1อันเนาะที่เป็น the best ที่สุด สำหรับร้านที่เราคิดว่าอร่อยสุดสำหรับวันนี้นะ อันนี้รสปากเรานะแต่ละคนอาจจะชอบไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย ได้แก่ร้านเอามาเลยค่ะทีมงานเต้น นี่คือร้าน ฮีโร่หมูปลาร้านั่นเองคุณผู้ชมค่ะ เราให้ร้านนี้คือร้านที่เป็นสุดยอดที่สุดเพราะว่าอะไรรู้ไหม1ดูข้าวเหนียวเขาให้มา2ดูหมูเขาให้มา3มีทั้งหมูธรรมดาและหมูติดมัน4ผักบุฟเฟ่ไม่อั้นแล้ว5ปลาร้าพอดี6พริกจริงใจ ไม่รีบเกิดค่ะเขาเกิดมานานแล้ว ไม่ได้ว่าอะไรนะ พริกเขาจริงใจผักเขาจริงใจข้าวเหนียวเขาจริงใจหมูเขาจริงใจและทั้งหมดเนี่ย189 บาทซึ่งคิดว่ากิน2คนอิ่ม3คนไหวแล้วที่สำคัญปลาร้ารสชาติพอดีไม่กระโดดไปทางไหนทางหนึ่งซึ่งกินง่ายค่ะกินง่ายเหมาะสำหรับคนที่เริ่มกินปลาร้าแล้วก็ถ้าใครไปกินที่ร้านอย่างที่บอกอะผักเขาบุฟเฟ่ด้วยแล้วที่สำคัญเราชอบตรงที่ หมูอะเขาเป็นรสชาติกลางๆอย่างนี้แล้วพอกินกับปลาร้าแบบนี้ หอม สมุนไพรดีอะไรดี อยู่แถวไหนนะสีลม
อยู่ข้าวสารค่ะ
อยู่ข้าวสารอุ้ยฝรั่งเยอะด้วย ถ้ามีโอกาสจะลองไปกินที่ร้านนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะยังไงวันนี้รายการสรรหากินของเราต้องลาไปก่อน ครั้งหน้าจะพามากินอะไร เดี๋ยวมารอดูกัน หรือใครอยากให้เราไปลองกินอะไรให้ดู มีหลายร้านเหลือเกินไม่รู้ว่าร้านไหนอร่อย บอกเราเราสั่งให้ วันนี้ต้องลากันไปแล้วนะคะเจอกันใหม่ครั้งหน้าครั้งนี้บ๊ายบายค่ะ